สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันค่ะ และในวันนี้ Sportbar Story ขอพาคุณผู้ชมไปดูกันที่เรื่องราวของกองกลางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ อย่างบรูโน่ กิมาไรส์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้สาลิกาดงจะขาดเขาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็กลายเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมไปซะแล้วด้วยนะคะ อีกทั้งยังขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะจอมสู้ชีวิตนอกจากนี้ค่ะ เขาก็ยังมีเรื่องราว story ที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของหมายเลขเสื้อ 39 ตามที่เราเคยนำเสนอไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ และตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วค่ะ ว่าเขาคือกองกลางคนสำคัญ ซึ่งหากว่าจะมองภาพรวมแล้ว เขาคนนี้คือแกนกลางในเกมรุกของทีมเลยนะคะ ทั้งเป็นตัวคุมจังหวะแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างไหลลื่นทีเดียวละค่ะ หากจะย้อนกลับไปมองถึงที่มาที่ไปที่สร้างความโดดเด่นให้ตัวเขา ก็ต้องบอกว่าเขาคือเพชรเม็ดงามนะคะ ที่จูนินโย แปนัมบูกาโน อดีตจอมเทพฟรีคิกของลียง ซึ่งปัจจุบันนั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสโมสรฝ่ายกีฬาเนี่ยดึงตัวมาจากแอตเลติโกพาราเนเซ่สโมสรในบ้านเกิดที่บราซิล เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ตอนนั้นเป็นนักเตะโนเนมแหละค่ะ ที่ไม่มีใครรู้จักนะคะ แต่ว่าแค่เกมที่ 2 ที่เขาได้ลงสนามในสีเสื้อลียงเขาก็ลงไปสร้างความประทับใจในทันทีค่ะ ด้วยการมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีม OL สยบยูเวนตุส ซึ่งตอนนั้นยูเวนตุสก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ และภาพที่คุ้นชินคือการรับบอลจากกองหลัง พลิกบอลหนีตัวประกบ ลากพาบอลฝ่าขึ้นหน้ามาแล้วก็จ่ายให้เพื่อนยิงต่อไปนั่นเองค่ะ การเข้ามาของกิมาไรส์จึงทำให้แดนกลางของนิวคาสเซิลมีสีสันและประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ และการเข้ามาร่วมทัพสาลิกาดงของกิมาไรส์ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาของสโมสรอีกด้วยล่ะค่ะบรูโน่ กิมาไรส์ย้ายมาร่วมทัพนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์นะคะ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,575 ล้านบาท พร้อมกับโบนัสตามผลงานในอนาคตอีก 6.6 ล้านปอนด์หรือว่า 297 ล้านบาท โดยมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลชุดเหรียญทองโอลิมปิก 2020 เซ็นสัญญายาวถึงปี 2026 ค่ะ และด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจและดีอย่างต่อเนื่อง บวกกับความมุ่งมั่นของแดนกลางรายนี้ ทำให้สาลิกาดงตัดสินใจต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 เมื่อวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2023 สยบข่าวย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะสื่ออังกฤษยังรายงานด้วยว่ามิดฟิลด์วัย 25 ปีรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,500 ล้านบาท หลังจรดปากกาต่อสัญญากิมาไรส์ก็เปิดใจด้วยนะคะว่าดีใจอย่างยิ่ง โดยตั้งแต่วันแรกที่อยู่ที่นี่แฟนบอลก็ทำให้ตนรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน ตนมีความสุขมากกับที่นี่ เป็นสถานที่ที่อยู่แล้วสบายใจ หวังว่าจะทำให้แฟนบอลมีความสุขต่อไป และช่วยให้ทีมทำได้ดี เพราะนั่นคือเป้าหมายของตน และไม่มีคำอธิบายใดที่จะบอกว่าตนมีความสุขแค่ไหนที่ได้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งยังจำในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกได้อีกด้วยนะคะ เขาบอกว่าตนเนี่ยเคยบอกว่าอยากเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และตอนนี้มันก็เป็นจริงแล้ว เมื่อมองไปรอบๆสนามถึงเพื่อนร่วมทีม ตนภาคภูมิใจกับพวกเขาทุกคน ภูมิใจในทีม ภูมิใจในสตาฟโค้ช ภูมิใจในเจ้าของ และภูมิใจในตัวของแฟนบอล ด้านผลงานในฤดูกาล 2023-2024 สำหรับนักเตะรายนี้ เขาลงสนามให้ทีมรวมทุกรายการไปแล้ว 24 นัด ยิงไป 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ซึ่งในลีกเขาได้ลงเป็นตัวจริงถึง 16 จาก 17 นัด ใช้เวลาวาดลวดลายในสนามสำหรับเกมลีกถึง 1,405 นาทีนะคะและสำหรับเกมลีกนัดที่ 17 ของฤดูกาลกับฟูแล่มณเซนต์เจมส์พาร์ค เขาก็สามารถพาบอลแหวกเข้ามาในกรอบเขตโทษ ก่อนจะแอสซิสต์ให้ลูอิสไมลี่ยิงขึ้นนำได้อีกด้วย แต่ในการลงสนามกิมาไรส์เคยเปิดใจด้วยแหละค่ะ บอกว่ามีสโมสรหนึ่งที่เก่งเหนือทุกทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไม่อยากเจอเลย นั่นก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะเก่งเกินกว่าที่จะมีทีมไหนสามารถรับมือกับเกมรุกของพวกเขาได้ โดยในฤดูกาลนี้สาลิกาดงนั้นออกไปเยือนเรือใบสีฟ้าในเกมลีกและพ่ายมาก่อน0-1 ในนัดที่ 2 ของฤดูกาล ซึ่งกิมาไรส์ก็ได้ใบเหลืองในเกมนั้นอีกด้วยนะคะ โดยเขาเคยเปิดใจผ่านช่อง YouTube ของชาลาพอดแคสต์ว่า เรารู้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าทุกๆทีมในอังกฤษพูดตามตรงมันจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดของเราเมื่อเจอกับพวกเขา ตนเนี่ยเกลียดมันนะคะ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นเด็กที่กำลังประจันหน้ากับพวกเขาที่เป็นมืออาชีพ มันทำให้รู้สึกแย่มาก เหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ในสนามถึง 15 คน เจอกับเราที่อยู่ในสนามเพียงแค่ 7 คน นั่นทำให้คุณมองไปตรงไหนก็จะเจอแต่พวกเขา และพวกเขาก็เก่งกันหมดทุกคน ถ้าต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณจะรับมือกับพวกเขาอย่างไร พวกเขาหาทางทำประตูกันได้ตลอด มันรับมือได้ยากมาก และนั่นค่ะก็เป็นคำที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งหากจะตัดภาพมาตอนนี้เชื่อว่าการเจอกันในระลอกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-2024 ระหว่างทั้งสองทีม ซึ่งต้องบอกว่าอีกไม่กี่นัดแล้วนะคะ นับจากนี้ที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากดูจากระยะห่างคะแนนค่ะ ตอนนี้ก็มีช่องว่างเพียง 5 แต้มเท่านั้นนี่นับเป็นปีแรกในรอบหลายฤดูกาลที่ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะทำแต้มหลุดมือบ่อยครั้งอย่างในตอนนี้นะคะ และแม้กิมาไรส์จะเคยออกมาบอกว่าการเจอกับซิตี้นั้นทำให้เขากลายเป็นเด็กในความรู้สึก แต่ครั้งนี้น่าจะเป็นเด็กที่โตพอจะต่อกรกับแชมป์เก่าได้ดีกว่าครั้งก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ถ้านักเตะบาดเจ็บของนิวคาสเซิลเริ่มทยอยหายเจ็บกลับมาส่วนทางกับแชมป์เก่า ปีใหม่นี้เราอาจจะได้เห็นนิวคาสเซิลเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คเก็บแต้มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นได้นะคะ แต่จะแค่แบ่งแต้มหรือคว้าชัยชนะเลยเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละค่ะ สำหรับกิมาไรส์เขาเลือกที่จะย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยเป้าหมายที่ว่าเขาจะต้องช่วยทีมรอดพ้นจากการตกชั้น ซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะคะ นอกจากจะรอดตกชั้นแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือ เขายังเป็นตัวหลักในการพาทีมโลดแล่นในถ้วยใบใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 แม้จะอกหักตกรอบแบ่งกลุ่ม แต่นี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีของสาลิกาดง ซึ่งแน่นอนว่ากิมาไรส์คือส่วนหนึ่งที่จะถูกจารึกชื่อลงไปในการมีส่วนร่วมกับทีมนอกจากนี้เขายังกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ลงเล่นในเกมรอบชิงชนะเลิศลีกคัพ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 47 ปีที่สโมสรเข้าชิงรายการนี้ แม้ว่าจะจบด้วยความพ่ายแพ้ แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับทีมที่จะยกระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นับจากการเข้ามาของกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบีย และจากความยอดเยี่ยมของกิมาไรส์ส่งผลให้เขาเนี่ยคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักเขียนฟุตบอล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษประจำปี 2022 จากการนั่งรถแท็กซี่หมายเลข 039 เป็นระยะเวลากว่า 5 ชั่วโมง บนถนนคอนกรีตสู่ถนนของโลกลูกหนังที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผ่านทั้งคราบน้ำตา ทั้งรอยยิ้ม นั่นก็สามารถหล่อหลอมบรูโน่ กิมาไรส์ให้มีหัวใจที่แข็งแกร่งนะคะ มีจิตใจที่มุ่งมั่น หลังจากนี้ต้องมาดูกันว่าเขาจะสามารถพาสาลิกาดงจบอันดับที่เท่าไหร่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 และจะยังพาทีมไปโลดแล่นบนสังเวียนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกฤดูกาลหรือไม่ แฟนสาลิกาดงคงต้องร่วมส่งใจและเป็นกำลังใจให้เจ้าของเสื้อหมายเลข 39 ต่อไปค่ะ